นะครับพยายามจะเช็คบินนี่มาโดนแทงโต้คืนดอกเดียวหยุดเลยนะครับเสกสรร จุกเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นจังหวะที่พยายามเร่งด้วยนะครับตอนนั้นออกแรงเยอะแล้วมาโดนแทงโต้ เอามาดูกันนะครับว่ายกนี้เปิดเกมเลยครับปาโต้เบียดเข้าไปรูปร่างก็สูงยาวได้เปรียบอยู่แล้ว
โอ้ย
โอ้โหเสกสรรก็มีหมัดนะครับคอยบวกอยู่ตลอด
จังหวะต่อยหมัดนี่น่ากลัวครับแต่ต้องระวังจังหวะสองของปาโต้ด้วยครับ ดูว่าปาโต้ไม่ตกใจครับเวลาแกโดนนี่แกพยายามตั้งสติแล้วก็หา จังหวะหาโอกาสตอบโต้เอาคืนได้ทันควันเหมือนกันครับเอาครับจังหวะนี้วงในครับเสกสรรล็อกแล้วก็เด้งตีไปทีครับปาโต้ดันเข้าเชือกเสียบซ้ายไปครับพยายามจะใช้ความยาวแต่ว่าเสกสรรครับแทงแล้วคาปาโต้บอกคาได้คาไปครับผมจะสวนขึ้นไปแต่ว่ากรรมการบอกว่ามันไม่ต่อเนื่องครับต้องแยกออกมา
เรียกว่ากรรมการบอกว่ามาชกกันกลางเวทีนะครับยังเบียดเข้าหาเสกสรรนี่ธรรมดาจะเดินเบียดอย่างเดียวนะครับวันนี้มาเจอปาโต้นี่ชิงเดินก่อนเอามีศอกนำไปก่อนด้วยดูวงในดูจังหวะการไล่แขนถ้าตีไม่ได้นี่กรรมการแยกนะครับเอาละครับมาดูกันนะครับว่าคู่นี้ นอกกับในแล้วนะครับเบียดกันวงในนี่ก็ยังทำอะไรกันได้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่
ดูปาโต้ครับยืนนิ่งๆแบบนี้นี่ในใจนี่เดาไม่ยากครับ เป้าหมายนี่น่าจะ ขอที่เดียวครับดูครับ ไม่ค่อยออกครับยืนนิ่งๆดักจังหวะรอจังหวะครับดูครับเดี๋ยวดูดีๆนะครับถ้าเขามีจังหวะนี่เชื่อเหลือเกินครับว่าต้องมีอะไรให้เห็นแน่ครับจับในได้แล้วครับทางด้านของปาโต้เสกสรรพยายามจะสอดในครับแต่ว่าสอดไม่ได้ครับสอดได้แล้วครับเด้งตีไป ปาโต้จะสอดขึ้นสอดไม่ได้ครับทำยังไงดีปาโต้สอดไม่ได้ก็ตีไปก่อนแล้วครับตีกันตีแบบไม่ถนัดแบบนี้ก็ตีได้ครับปาโต้
โอ้โหดูจัง ดูจังหวะการจับนะครับจับได้ดีเหลือเกิน จับได้ดีล็อกแน่นนะครับ
สายปาโต้ครับ เอาอาวุธยาวๆมาเล่นบ้างครับถีบนำเข้าไปครับปาโต้ เสกสรรดิดแข้งซ้ายติดเบรกครับตีกันเชียงวนออกไปครับปาโต้ค่อยๆสืบ ดิดซ้ายหน้ายาวๆขึ้นไปทักทายครับเสกสรรถีบสกัดติดเบรกไม่ให้ถึงตัว เดี๋ยวดูครับปาโต้ยับซ้ายเตะซ้ายตีนนี้ครับเฉียวไปนิดเดียว
ดูว่าปาโต้จะชกด้วยความมั่นใจนะครับตอนนี้ขยับเข้าหาเสกสรรโอ
โอ้ย
้ยพยายามจะตวัดก้านคอเหมือนกันมือตกไม่ได้นี่แหละครับหมัดก็คอยบวกอยู่เสกสรรไม่ยอมง่ายๆนะครับเบียดเข้าไปเอาปาโต้โดนมาเยอะ หักเหลี่ยมพลิกลงไป
โอ้โห
อย่ายุบอย่าย่นให้เห็นนะครับเพราะมวยสูงยาวเห็นแล้วนะครับในยกแรกนะครับจังหวะแทงเข่าดอกนั้นนี่โอ้โหเล่นเอาเสกสรรนี่ถึงกับหยุดไปเหมือนกัน
เอาครับ เริ่มเน้นแข้งแล้วครับในช่วงปลายยกครับทางด้านของปาโต้เสกสรรทีไปก่อนครับ อย่าเพิ่งมาใกล้ๆครับโอ้ฮุกซ้ายครับแลกกับเข่า หมัดกับเข่าเอาครับหมัดของเสกสรรเอาปาโต้มีมาซ้ายกระแทกมาครับเสกสรรเจาะยางปาโต้เบียดเข้ามาดักแทงซ้ายหมดยกก่อนแม่เกมกำลังจะ นะครับยกนี้นี่ลุยครับปาโต้ครับเดินเสียบครับ เน้นวงในแต่ว่าดูเสกสรรยืนใกล้ๆแกเจาะยางได้ครับมาครับเน้นหมัดครับเสกสรร ต้นต้นเรี่ยวแรงอย่างดีครับเพิ่งได้น้ำมาครับดูครับออกไม่หยุดแต่ว่าปาโต้ครับไม่สนครับใช้ความยาวเดินเสียบเข้าไปดูจังหวะนี้ครับเหลี่ยมความแข็งแกร่งอยู่ที่ใครครับปั๊มกันไปยื้อกันไปแต่ว่าแม่ไม่มีใครได้จังหวะอุ้ยเข่ากับหมัดอีกแล้วบังลี
เอาละครับเริ่มจะแทงได้สวยๆพอแทงได้นี่โอ้โหแฟนมวยนี่เฮกันสนั่นเลยปาโต้ เสกสรรก็พยายามจะไล่แขนนะครับแล้วก็มีหมัด คอยบวกนี่แหละครับโอ้ยโดนแทงซ้ายอีกแล้วแต่ละดอกมานี่ยาวๆแหลมๆทั้งนั้นนะครับปาโต้
อุ้ย ลูกดักแทงนี่เป็นจุดเด่นเลยครับไฟนี้ของปาโต้ครับโอ้ยศอกขวาอ้าวเสกสรรมีหมัดขึ้นมาครับอ้าวศอกขวาปาโต้แม่โดนแล้วครับสองศอกศอกที่สามโดนอีกแล้วครับอ้าวเสกสรรยังไงครับจับในมุดเข้าไปก่อนครับเก็บคางเก็บคอให้ดีแล้วครับพยายามจะขวางหน้าขวางได้ไหมปาโต้ล็อกมาครับบิดมาแล้วก็เสียบขวาเสกสรรยังไงครับโอ้โหนาทีนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นนาทีของปาโต้ครับบังลี
เรียกว่าโดนนะครับโดนเข้าไปเยอะแต่โดนก็พยายามจะบวกเอาคืนเหมือนกันเอาตอนนี้ปาโต้ขยับเข้าไปขยับเข้าไปเอาเสกสรรก็มีหมัดดูวงในวงในนี่โอ้โหชัดเจนแล้วนะครับตอนนี้ว่า
โอ้โห
ปาโต้นี่แทงแหลมแทงเจ็บเหลือเกินจังหวะล็อกดูโอ้โหเรียกว่ามาแต่ละดอกนี่เนื้อเนื้อเน้นๆทั้งนั้นเสกสรรโดนเข้าไปนี่ทำท่าจะหยุดจะช็อตไปเลยนะครับ
โอ้โหนี่ครับ
โอ้แต่ก็ยังพยายามฮึดนะครับพยายามจะไล่แขนสู้เหมือนกัน
เดี๋ยวดูครับแม่ต้นๆนี่เร่งไปเยอะเหมือนกันครับเสกสรรครับมาถึงตรงนี้ครับปาโต้นี่การยืนระยะมาตรฐานความเสมอต้นเสมอปลายถือว่ายังดูดีนะครับมาถึงตรงนี้น้ำหนักความเร็วในการออกอาวุธนี่ยังเหมือนเดิมเลยครับทางของปาโต้เดี๋ยวดูเสกสรรครับ เป็นยังไงครับปลายปลายครับบทเบียดไปแล้วครับลูกหนักนี่มีอยู่แล้วครับแต่ว่าโดนต่อโดนจะเป็นยังไงครับดูครับเข่ากับหมัดแม่โดนแทงซ้ายครับเอ้ามีหมัดสวนขึ้นมาครับเสกสรรเตะแข้งขวาไปปาโต้แม่คิดช้าแล้วครับโดนแข้งซ้ายพยายามจะโต้ซ้ายคืนครับ
โอ้โหแต่ละดอกนี่ออกมันออกมาแรงเหลือเกินนะครับเข่าของปาโต้เสกสรรก็สู้ยิบตาทำหน้าที่ได้ดีนะครับพยายามจะบวกตลอดทั้งหมัดโอ้ยลูกนี้จะเทเข่านะครับแต่ว่าไปล้มเสียเองขาอ่อนลงไปโอ้ยโอ้ยมาอีกแล้วครับเข่าซ้ายเบียดต่อยหมัดฟันศอกเอาลุยกันไปนะครับตอนนี้แลกกันแบบเจ็บๆต่างฝ่ายต่างโดนแล้วครับอยู่ที่ว่าใครจะทนไหวเท่านั้นครับ
โอ้โหมาดูแล้วครับ ยังไม่มีอะไรการันตีได้แล้วครับโอ้โหใครจะได้รับการชูมือครับเสกสรรพยายามจะอัปเปอร์คัตแต่ว่าโดนศอกขวาของปาโต้ครับ แข้งซ้ายปาโต้อีกทีนึงครับถีบยันไปอีกทีเอ้ายังไงครับเสกสรรพยายามเดินเข้ามาหมัดขวามาไหมโอ้โหโดนกดลงมาเสียบเข่าแล้วสับศอกขวาครับหน้าสั่นเลยครับพยายามต่อยมาสวนขึ้นไปครับเสกสรร
โดนไปเยอะเหลือเกินนะครับเสกสรรโอ้โหแต่ว่ายังทนทายาทนะครับไม่หล่นง่ายๆนะครับพยายามจะเบียดด้วยเอาเบียดเข้าไปวงในไปจับในนี่โอ้จะเข้าทางปาโต้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันในนี่แหละครับปล่อยตัวออกมานี่เดินต่อยหมัดมาโดนเข่าซ้ายนะครับดักแทงเนี่ยถือว่าโอ้ยจะไล่ต่อยเข้าขาไปอ่อนอีกแล้วครับเอาพยายามเบียดไล่ต่อยหมัดยังไม่สนนะครับเตะขาต่อยหมัดโอ้ ดูครับโต้คืนแต่ละดอกเนื้อเนื้อเน้นๆทั้งนั้นโดนเข้าไปเยอะๆนี่มันหมดยุบไปเลยครับ
แม่ช่วงครึ่งแรกของเกมการชกครับทางด้านของปาโต้นี่มีแข้งซ้ายครับคอยดักจังหวะสองแต่ว่าพอผ่านไปครึ่งหลังครับปาโต้เน้นแทงเข่าซ้ายครับขวางหน้าดันแทงครับก็ต้องบอกว่าเป็นการแก้เกมที่ทำความอึดอัดให้กับเสกสรรได้มากมายเลยทีเดียวครับ
โอ้โหทนทายาทนะครับเสกสรรนี่โดนไปเยอะเหลือเกินโดนศอกไปก็เยอะเอาตอนนี้พยายามจะไล่เบียดต่อยท้องต่อยหน้าเอาจับไว้นะครับอยู่นะครับโอ้โหต้องพยายามประคองคุมเกมเอาไว้นะครับปาโต้ล็อกเอาไว้ก่อนไม่ให้เสกสรรนั้นต่อยหมัดได้ถนัดแล้วนะครับถึงตอนนี้
เวลายังเหลือครับสองนาทีเศษครับเสกสรรยังไม่หยุดครับโอ้ดูครับต่อยหมัดพยายามหาจังหวะพลิกเกม แล้วก็ต้องบอกว่ามวยแบบนี้นี่ได้ลุ้นทุกวินาทีแล้วครับว่าเสกสรรนี่มีหมัดที่ค่อนข้างหนักครับสามารถพลิกเกมได้ตลอดเวลาเหมือนกันครับบังลี
อย่างที่บอกนะครับแพ้ชนะไม่รู้นะครับแต่ทุกไฟท์ของเสกสรรเนี่ยโอ้โหสนุกดูเดือดเร้าใจตลอดนะครับไม่มีท้อไม่มียอมง่ายๆเหมือนกันโอ้โดนเข้าไปเข่าแต่ละดอกนี่แหลมๆนะครับแทงเข้ามา จิ้มลำตัวลำตัวแล้วก็ขึ้นบนเอาวงในวงในนี่ดูว่าเรี่ยวแรงนี่จะอ่อนล้าไปแล้วตีไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้น่าจะมีหมัดกับศอกเป็นคำตอบสุดท้ายแล้วครับ
เอา ปาโต้เองครับแหมเรี่ยวแรงก็ไม่ได้เหนือเท่าไหร่ครับแต่ว่าสิ่งที่ดูดีคือการคุมเกมแหละครับ จังหวะล็อกจังหวะกอดได้นี่เหลือบมองเวลาตลอดครับว่าเมื่อไหร่จะเก่งสักทีครับโอ้ดูชุดนี้ครับเสกสรร
โอ้โห
ดูครับแก้ไม่ได้ครับเสกสรรครับลูกดักแทงซ้ายนี่แกเดินเข้าไปนี่โดนตลอดครับ
จังหวะเข้าไปนี่โดนแทงซ้ายเข้าไปแล้วแทงแรงด้วยนะครับแต่ละดอกพอแทงซ้ายเสร็จแล้วก็มีศอกตามเอาแต่ก็ไม่ละความพยายามนะครับยังเหลืออีกหนึ่งนาทีสุดท้ายให้เสกสรรนี่ได้วัดดวงแล้วนะครับตอนนี้ฮึดตลอดมีหมัดนี่จิ้มท้องจิ้มหน้าดูจะมั่นอกมั่นใจแล้วปาโต้ นี่นะครับโอ้โหดอกนี้นี่
อือหือดูครับ
เอาแล้วครับแทงเข้าไปน่าจะสงบแล้วนะครับสงครามบนเวทีตอนนี้โดนเข้าไปเนื้อๆเหลือเกินดูว่าปาโต้ก็ไม่อยากทำแล้วนะครับไม่เร่งเกมแล้วครับ
ก็ต้องชื่นชมเสกสรรครับดูครับ นักชกรายนี้ครับแพ้ชนะไม่รู้ครับแต่ว่าแฟนมวยที่เชียร์นี่ต้องบอกว่าไม่เสียดายไม่เสียแรงครับที่อยู่ลุ้นอยู่เชียร์ตลอดจนถึงตรงนี้ครับกำลังจะครบยกที่ห้าครับ เพราะว่าตลอดเส้นทางตั้งแต่เสียงระฆังดังยกแรกครับแกเดินออกอาวุธไม่หยุดครับ มีจังหวะให้ลุ้นให้เสียวให้ได้ตื่นเต้นตลอดเวลาครับทางด้านของเสกสรรขณะที่ปาโต้เองครับวันนี้ครับก็ต้องยอมรับแล้วครับว่าวางแผนมาแล้วก็แก้เกมได้เนียบครับต้นๆนี่มีแข้งซ้ายครับปลายๆนี่ลูกดักแทงครับเล่นงานจนทางด้านของเสกสรรนี่แก้ไม่ตกครับ
เรียกว่าโดนหนักๆก็ยุบไปเองนะครับเอาแล้วครับสู้จนวินาทีสุดท้ายจริงๆเสกสรร ครบห้ายกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดู การตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับจากกรรมการทั้งสามท่าน ก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วครับ เก็บใบคะแนนสุดท้ายนะครับแล้วก็หันไปชูมือให้ ปาโต้นะครับวอวังพรมเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกดู